ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องของเรา เรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับชายวัยกลางคนคนหนึ่ง ชื่อว่าคุณเอก เอกเป็นคนที่แสวงหาความสงบ หลังจากการทำงานหนักมาทั้งชีวิต เขาตัดสินใจใช้เงินเก็บก้อนสุดท้าย ซื้อบ้านเดี่ยวในหมู่บ้านจัดสรรเกรดพรีเมียม ที่มีรั้วรอบขอบชิด และดูเป็นส่วนตัวที่สุดเท่าที่จะหาได้ ในช่วงแรกทุกอย่างดูสมบูรณ์แบบมากเพื่อนบ้านของเขาทั้งสองข้างดูเป็นมิตรและมีฐานะ โดยเฉพาะบ้านทางทิศตะวันตก ซึ่งเป็นบ้านของคุณลุงวิชัย ชายวัยเกษียณที่อยู่คนเดียว ลุงวิชัยเป็นคนสุภาพ แต่งตัวสะอาดสะอ้าน และมักจะออกมาตัดแต่งกิ่งไม้ในสวนหน้าบ้านทุกเช้า เขาจะยิ้มทักทายเอกเสมอ ด้วยประโยคเดิมๆว่า วันนี้อากาศดีนะครับคุณเอก เอกรู้สึกโชคดีมากที่มีเพื่อนบ้านแบบนี้ จนกระทั่งความสงบสุขที่เขาเคยได้รับเริ่มสั่นคลอน มันเริ่มจากเสียงที่ดังมาจากบ้านของคุณลุงวิชัย ในช่วงกลางดึกประมาณตีสอง เอกกำลังกึ่งหลับกึ่งตื่น ได้ยินเสียง ครืด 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 คล้ายกับคนกำลังลากของหนักๆผ่านพื้นปูน มันเป็นเสียงที่สม่ำเสมอและหนักแน่น เขาคิดในใจว่า ลุงวิชัยอาจจะลุกมาจัดเฟอร์นิเจอร์หรือเปล่า แต่ความถี่ของมันกลับมีมากขึ้นทุกคืน เอกเริ่มสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติอย่างอื่นตามมา ลุงวิชัยที่เคยเดินออกมาทักทายตอนเช้า หายตัวไป เขาไม่ออกมาหน้าบ้านอีกเลย ยกเว้นตอนหัวค่ำที่จะออกมาวางถุงขยะสีดำขนาดใหญ่หลายถุงไว้หน้าบ้าน และที่น่าแปลกคือ ถุงขยะเหล่านั้นมันมีน้ำหนักมากและมีกลิ่นเหม็นคาวจางๆ ที่เอกไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน วันหนึ่ง ความสงสัยทำให้เอกเผลอเดินเข้าไปดูใกล้ๆรั้ว ในขณะที่ลุงวิชัยกำลังลากถุงขยะออกมาพอดี ลุงวิชัยเงยหน้าขึ้นมาสบตาเอก แววตาที่เคยอบอุ่น กลับเปลี่ยนเป็นความว่างเปล่าและเย็นชา เขานิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะยิ้มกว้างจนเห็นเหงือก แล้วถามว่าอยากช่วยลุงถือไหมครับ เอกรีบปฏิเสธและถอยกลับเข้าบ้าน หัวใจของเขาเต้นรัวอย่างบอกไม่ถูก ความระแวงเริ่มก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว เอกพยายามมองลอดหน้าต่างชั้นสองไปยังบ้านของลุงวิชัย เขาพบว่าหน้าต่างทุกบานในบ้านหลังนั้นถูกปิดตายด้วยม่านทึบแสงตลอดเวลา แต่สิ่งที่น่าขนลุกที่สุดคือ รอยแยก ที่รั้วกำแพงระหว่างบ้านของเขากับลุงวิชัย รอยแยกนั้นมันขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆจนเขามองเห็นลานหลังบ้านของลุงได้ชัดเจน ในคืนที่พระจันทร์เต็มดวง เอกเห็นลุงวิชัยนั่งอยู่บนม้าหลังบ้านในมือถือสิ่งที่ดูเหมือนเศษเนื้อชิ้นใหญ่และเขากำลังคุยกับความว่างเปล่าเอกได้ยินเสียงลุงพูดเบาๆว่ากินเยอะๆนะลูกวันนี้พ่อเตรียมมาให้เยอะเลยเอกตัวแข็งทื่อ เพราะเขารู้ดีว่าลุงวิชัยไม่มีลูก และอยู่ตัวคนเดียวมาตลอด ความลับใต้ดินนั้นคืออะไรกันแน่เอกเริ่มหาข้อมูลเกี่ยวประวัติที่ดินผืนนี้และพบว่าก่อนจะมาเป็นหมู่บ้านจัดสรรที่นี่เคยเป็นสถานที่ที่ทำพิธีกรรมทางความเชื่อบางอย่างลุงวิชัยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนั้นเอกตัดสินใจแอบย่องเข้าไปที่หลังบ้านของลุง ในคืนที่ลุงไม่อยู่เขาเดินไปที่รอยแยกบนกำแพง แล้วส่องมองเข้าไป เห็นประตูห้องใต้ดินที่ถูกเปิดแง้มไว้ กลิ่นคาวที่เคยสัมผัสมันทวีความรุนแรงจนแทบอาเจียน เขาเห็นบันไดทอดตัวลงไปสู่ความมืดมิดและที่ปลายบันไดนั้นมีดวงตานับสิบคู่ที่กำลังจ้องมองขึ้นมา ดวงตาเหล่านั้น ไม่ใช่ดวงตามนุษย์แต่มันดูเหมือนสัตว์ร้ายที่หิวโหยเอกรีบถอยออกมา แต่เขากลับเดินชนเข้ากับร่างของใครบางคนพอกลับไปมองก็พบว่าเป็นลุงวิชัย ที่ยืนยิ้มอยู่ท่ามกลางความมืด ลุงพูดด้วยน้ำเสียงแหบพร่าว่ารู้ความลับแล้วก็ต้องลงไปเป็นอาหารให้ลูกๆลุงนะเรื่องนี้จบลงที่ความว่างเปล่าบ้านของเอกถูกทิ้งร้างและไม่มีใครเห็นคุณเอกอีกเลย ส่วนลุงวิชัยยังคงออกมาตัดแต่งกิ่งไม้ในตอนเช้าและทักทายเพื่อนบ้านใหม่ด้วยประโยคเดิมว่า วันนี้อากาศดีนะครับพร้อมรอยยิ้มที่ปกปิดความหิวโหยของสิ่งที่อยู่ใต้ดินไว้อย่างมิดชิดความลับของเพื่อนบ้านอาจจะไม่ใช่เรื่องของเขาคนเดียว แต่เป็นเรื่องที่เราทุกคนต้องระวัง เพราะเราไม่เคยรู้เลยว่า กำแพงที่กั้นระหว่างบ้านเรากับบ้านเขา มันแอบซ่อนนรกแบบไหนเอาไว้ข้างล่างนั่นเอง ขอบคุณที่รับชม